ตื่นเช้ามาไม่รู้จะใส่อะไรไปทำงานเคยกันบ้างไหมคะสำหรับแพรวนะคะเป็นบ่อยมากเลยค่ะแพรวก็เลยวันนี้ก็เลยจะมาแจกเทคนิคนะคะ แต่งตัวไปทำงานยังไงให้ดูแพง วันนี้จะเอามาฝากให้ทุกท่านนะคะ ลองไปทำตามกัน จะมีเทคนิคอะไรบ้างตามไปดูกันเลยค่ะ สำหรับข้อแรกเลยนะคะก็คือให้สาวๆนะคะเลือกชุดที่มีขนาดพอดีกับตัวของเรานะคะ แล้วก็ให้เข้ากับสถานที่ทำงานที่เราทำงานอยู่ด้วยนะคะ เพราะว่าอย่างแรกที่สาวๆควรจะคำนึงถึงนะคะ ก็คือเราจะต้องดูด้วยนะคะ ว่าองค์กรของเราเนี่ยเขามีกฎระเบียบในการแต่งตัวมากแค่ไหนนะคะสำหรับชุดที่ใส่เนี่ยก็ควรจะเป็นชุดที่พอดีตัวนะคะ ไม่รัดแน่นจนเกินไปนะคะ สามารถที่จะทำให้เราเนี่ยทำงานได้แบบคล่องตัว แล้วก็สามารถที่จะขยับตัวได้ง่ายนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีความมั่นใจในตัวเองด้วยค่ะ 2นะคะก็คือรองเท้าและเครื่องประดับนะคะ สาวๆก็ควรจะเลือกที่มันเข้ากับตัวเรานะคะ แล้วก็ไม่ดูเยอะจนเกินไปค่ะ ในส่วนของรองเท้านะคะ สาวๆก็ควรจะเลือกรองเท้าที่ เป็นแบบรัดหรือว่าหุ้มส้นนะคะ ถ้าอยากจะใส่ส้นสูงค่ะก็ควรจะใส่สูงแบบพอดีนะคะ ไม่สูงจนเกินไปนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะเดินเหินคล่องตัวนะคะในการทำงานค่ะ ในส่วนของเครื่องประดับนะคะ แพรแนะนำให้คุณสาวๆเนี่ย เอามา mix and match นะคะ ไม่ว่าจะเป็นสร้อยแหวนหรือว่านาฬิกาต่างหูนะคะ ก็เลือกชิ้นที่มัน match เข้ากับชุดของที่เราใส่ไปทำงานในวันนั้นนะคะ แค่นี้นะคะก็จะทำให้คุณสาวๆเนี่ยดูดีมีคลาสเพิ่มมากขึ้นเลยค่ะ 3นะคะก็คือชุดที่เราใส่ไปทำงานเนี่ยจะต้องดูสุภาพนิดนึงนะคะ ไม่ควรที่จะแต่งตัวโป๊ะมากจนเกินไปด้วยค่ะ หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับสาวๆที่ตื่นเช้ามาเนี่ยไม่รู้ว่าจะแต่งตัวยังไงนะคะ หวังว่าเช้าวันนี้นะคะ สาวๆคงจะคิดออกแล้วว่าจะใส่อะไรไปทำงาน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกคนมีวันที่ดีค่ะ บ๊ายบาย